โลโลสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมคนเดิมแล้วก็เกม King's Raid อีกครั้งแล้วนะครับ ก็วันนี้ ก็ตามชื่อคลิปเลยแล้วกันเนาะเออกดเข้ามาน่าจะรู้แล้วล่ะนะหรือว่าบางคนไม่อ่านก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ผมใส่ชื่อคลิปผิดด้วยนะครับ โอ้โหโคตร fail เลย แล้วแบบรีบไปเล่นเกมกับเพื่อนไงแบบโอ้โหตั้งคลิปปุ๊บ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 ไว้แล้วรอแบบรอคลิปมัน render ลง YouTube ปุ๊บเราไปนั่งเล่นเกมกับเพื่อนรอนะครับเออแล้วแบบลืมเพิ่งเห็นว่าแบบตอนแบบก่อนจะนอนก็เพิ่งเห็นว่าแม่งชื่อคลิปแม่งผิดนี่หว่าอย่างเงี้ยแบบโอ้โหชิบหายละแล้วก็ไปเปลี่ยน <laughs> เออนั่นแหละโอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะก็คือวันนี้นะครับผมจะเอา Dark Frey ไปเล่นนะครับแต่เล่นเป็นของ Dark Legion นะเพราะว่าไม่รู้จะไปเล่นด่านไหนแล้วนะครับแน่ที่ผมเซตไว้ประมาณนี้อ่าเซตไปแล้วลองไปเล่นคร่าวๆดูละนะครับ ก็น่าจะ เออน่าจะโอเคนะครับอ่ะกูเปิด stat เลยแล้วกันนะเผื่อว่ามีคนแบบอยากจะไปเล่นตามนะครับอยากจะทะลึ่งเออเอาไปเล่นตามกันแล้วแต่แล้วกันนะ อีวานนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าที่ผมใส่มาเพราะว่าผมเอาจุติมันอ่ะผมขี้เกียจไปเปลี่ยนเซตของไอตัว sup ทั้งหลายนะครับขี้เกียจเอาบล็อกกายใส่ไปผมก็เลยเออใส่ไปอย่างนี้แม่งเลยเออ เบื่อละใส่ไปอย่างนี้แม่งเลยก็คือแบบเออ ให้มันแบบ ไม่ต้องใส่พวกกำไลอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือปกติเขาจะใส่พวกกำไลอย่างนี้ใช่ไหม อืมไหนวะ มันหายากจังวะอ่ะพวกแบบกำไลอย่างนี้ใช่ไหมป้องกันกายอย่างเงี้ยเออแต่ว่าผมไม่ใส่นะครับเพราะว่าผมขี้เกียจเปลี่ยนเซตไปเปลี่ยนเซตมาก็เลยเอองั้นแม่งใช้อีวานแม่งเลยนะเพราะว่าโล่อีวานมันลบไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือมาทำเล่นๆอยู่แล้วแหละถ้าใครว่างก็เอา Dark Frey มา ดี พี เอส ก็ได้นะถ้าใครอยากเล่นนะเออก็แล้วแต่ใจ แล้วแต่ใจแล้วแต่แบบแล้วแต่เลยถ้ามึงอยากจะทำก็แล้วแต่เลย นะอ่าอันนี้ผมใส่มาด้วยแล้วกันเนาะ ว่า น่าจะได้ประโยชน์เยอะนะใส่มาก่อน ไม่รู้จะใช้หรือเปล่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ไปลองไปดูกันเลยแต่ Dark Frey ผมนี่โซแดงแล้วนะครับ ก็เลยโอ้พอจะเล่นได้อยู่แต่ damage หลักๆจากมันก็น่าจะมาจาก skill สามแหละ damage หลักๆนะเท่าที่เห็นนะครับเพราะว่า skill หนึ่งนี่แบบกระจายไปไม่ถึงเออไม่ถึงแนวหลังของศัตรูนะครับก็เลยแบบทำ dam ไม่ค่อยได้นะส่วนใหญ่ก็มาจากสามนี่แหละไม่ใช่อะไรหรอก เออเนี่ยแม่งโดน burn นะ ส่วนใหญ่ก็มาจากการยิง skill สามนะครับซึ่ง skill สามนี่ผม อ่าอัพจุติไว้ทำให้มันยิงแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มั้งเออในจุติจำเลขไม่ค่อยได้ละนี่อ่าผ่านไปเร็วมากเพราะกูมีโซแดงนั่นเองนะไม่ต้องแปลกใจ ด่านหมานี่ก็โอ้ถ้าผ่านด่านแรกแต่ว่าด่านหมานี่ น่าจะต้องรอชาร์จโซนะครับเพราะว่า เห็นไหมเฟผมไม่มี skill เล่นต่อแล้วนะครับก็คือ skill มันวนช้าไม่มี ที เอ็ม ลด cooldown อย่างนี้แหละ <laughs> skill มันวนช้าแล้วก็ไอ้ skill หนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยไปโดนเจนนะเพราะว่าเจนมัน heal ได้เรื่อยๆก็เลยแบบโดนแค่แถวกลางๆแล้วก็ไม่ค่อยไปโดนมอนเงี้ยเออ damage หลักๆมันเลยมาจาก skill สุดท้ายของมัน skill สาม เมื่อไหร่แม่งหมาจะตายวะ โอเคตายละ เก็บไปบอสอย่างรวดเร็วเลยวะ เออวันนี้ทำคลิปได้เร็วมากพูด แป๊บเดียวจะจบคลิปละ โอเค ยิงไปน่าจะแบบ เออเข้า cutscene เลยแหละ แต่ว่าอีวานเรามีโล่นะครับซึ่งโล่อีวานผมอัพ skill จุติของมันทำให้โล่มันไม่โดนลบนะครับ หักโล่ออกครึ่งนึงแต่ว่าโล่ของอีวานจะไม่โดนลบนะครับเพราะว่าผม ไม่อยากให้ Dark Legion มันลบโล่นะขี้เกียจรอทีมโดนดูดนะครับ เออประมาณนั้น อ่ะแม่งยังไม่ถึง wave อันนี้เลยวะชิบหายละจะดูดเมื่อไหร่วะเนี่ย ต้องรอโซนะครับเพราะว่าโซของ Dark Frey นี่มันจะทำ damage ได้ด้วยนะครับ ต้องรอโซแหละ เออเมื่อไหร่แม่งจะถึง cutscene วะโลอีวานกูหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยแม่งไม่ถึง cutscene สักที โดนดูดแน่เลยทีมผม อ้าวทำไมแม่งไม่โดนดูดวะเกิดอะไรขึ้นกับทีมของกูเนี่ยโลอีวานแม่งก็ไม่มี ไม่ไม่โดนดูดเฉยเลยหรือว่ามัน nerf ดูดออกไปแล้ววะ เออปกติมันจะแบบโดนดูดโดนดูดไปอะหมดเลยแต่ว่าเออไม่ไม่โดนดูดเว้ยเออก็ดี เออแม่งก็ดีวะ สบายดีนะครับอ่ามีโล่มีอะไรเยอะมากเพราะว่าเราอัดซับมาแบบเต็มเลยห้าตัวนะครับแล้วก็เจนอีกตัวนึงเพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าผมใส่รีฮัทหน้ามาแทงนี่มันจะไหวหรือเปล่าก็เลยใส่เจนมาเล่นๆนะครับ จริงๆมันก็แม่งทำเล่นๆหมดแหละเออไม่ต้องกังวลอะไรเยอะหรอก หิวไหม หิวอีกด้วย เมื่อไหร่แม่งจะจบเนี่ยถ้ามึงหิวอย่างเงี้ย โอเคน่าจะกด skill สามแล้วก็น่าจะจบแล้วนะครับตอนนี้ อ่าโอเคเนี่ยประมาณนี้ ดี พี เอส แม่งสูงมากเลยเจ็ดสิบกว่า โอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ทำไว้เล่นๆนะทำไว้เผื่อเผื่อมีคนอยากจะดูเฉยๆนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีใครอยากดูบ้างหรือเปล่าโอเคไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าแล้วกันสำหรับอาทิตย์นี้เจอกันครับบ๊ายบาย